กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอกันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ข่าวแรกครับ Jacob Fatu เบี้ยวงานการกุศล องค์กรไม่แสวงหากำไร Jack Network of Hope นะครับได้ออกแถลงการเกี่ยวกับ Jacob Fatu ว่าเขาเนี่ยไม่มาร่วมงานการกุศลเมื่อปีที่แล้วซึ่งมูลนิธินี้นะครับมีเป้าหมายช่วยเหลือผู้คนทุกเพศทุกวัยด้วยผลิตภัณฑ์ด้านสุขอนามัยและสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันโดยได้จ่ายเงินให้ Jacob Fatu ไปทั้งหมด สองพันหกร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ครอบคลุมทั้งค่าตัวค่าตั๋วเครื่องบินและค่าที่พักอย่างไรก็ตามนะครับ Jacob Fatu ได้ยกเลิกการเข้าร่วมงานโดยอ้างเหตุฉุกเฉินทางครอบครัวทางมูลนิธิก็เลยต้องขอให้เขาเนี่ยคืนเงินที่ได้จ่ายไปแต่ Jacob Fatu ก็ไม่ได้คืนเงินตามร้องขอนะครับและเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนฮะเรื่องราวนี้ถูกหยิบขึ้นมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งใน Reddit โดยผู้ใช้งานคนเดิมที่เคยโพสต์เรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วกล่าวว่าภรรยาของผมเนี่ยเคยทำงานให้กับองค์กรการกุศลนี้ชื่อว่า Jack Network of Hope และน่าเสียดายที่ Jacob Fatu ยังไม่คืนเงินให้กับการกุศลล่าสุดนะครับทางองค์กร Jack Network of Hope เนี่ยได้ออกมาชี้แจงโดยระบุว่าพวกเขากำลังอยู่ในกระบวนการแก้ไขเหล่านี้แถลงการระบุว่า Jacob Fatu และองค์กรของเรากำลังจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นการส่วนตัวโดยเริ่มต้นด้วยการโทรคุยและได้รับคำขอโทษจากจริงใจจากเขาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแม้ว่ายอดเงินที่ติดค้างจะยังคืนไม่ครบแต่พวกเราชื่นชมในความพยายามของเขาที่ได้ยอมรับในสิ่งที่เขาทำผิดการเผชิญหน้ากับความผิดเป็นเรื่องยากและเราขอชื่นชมเขาที่เริ่มต้นก้าวแรกในการแก้ไขปัญหานี้ เมื่อประเด็นเรื่องนี้ถูกพูดขึ้นอีกครั้งนะครับ Jacob Fatu ก็ได้ปิด X ของเขาชั่วคราวแต่หลังจากที่มูลนิธิออกแถลงการเกี่ยวกับการแก้ปัญหาบัญชีของเขาเนี่ยก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยทางมูลนิธิได้ออกมายืนยันแล้วว่า Jacob Fatu ได้จ่ายเงินคืนในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่ามันมองได้หลายแง่มุมทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการจ้างนักมวยปล้ำส่วนใหญ่จะต้องเป็นการจ่ายเงินล่วงหน้าทั้งสิ้นเพราะว่านักมวยปล้ำคนนั้นเนี่ยต้องซื้อตั๋วจองที่พักหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าทางผู้จัดเนี่ยสามารถจัดหาสิ่งต่างๆให้ได้ก็ต้องจ่ายเงินให้กับนักมวยปล้ำเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับอย่างเช่นค่าตั๋วค่าเดินทางเป็นต้นแต่ในกรณีของ Jacob Fatu ครับเจ้าตัวเนี่ยได้รับเงินไปเต็มจำนวน สองพันหกร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์หรือราวๆ เก้าหมื่น บาทแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถไปทำงานได้นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาจำเป็นจะต้องคืนเงินให้กับผู้ว่าจ้างซึ่งมันน่าแปลกใจมากครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วดังนั้นปัญหานี้เรียกได้ว่าค้างคายาวมาเป็นปีเลยทีเดียวซึ่งในตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวอยู่ใน wwe เราคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะมีเงินมากพอในการจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างดีด้วยซ้ำเพราะว่าเจ้าตัวถือว่าเป็นตัวเด่นใน wwe ตอนนี้เลยนะครับเรื่องของรายได้เนี่ยเราคิดว่าเจ้าตัวคงไม่ขัดสนแน่นอนดังนั้นการที่เรื่องราวมันลากยาวมาขนาดนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวไม่ใส่ใจในการรับผิดชอบเรื่องนี้มากกว่านะครับ ข่าวต่อมาครับโกเบิร์กกับแผนการปล้ำครั้งสุดท้ายของเขาโกเบิร์กนะครับบอกว่าเขาจะกลับขึ้นสังเวียน wwe เป็นครั้งสุดท้าย และประกาศว่าการปล้ำ retire ของเขาเนี่ยจะมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนสำหรับแมตช์สุดท้ายนะครับ แต่ว่าโกเบิร์กเนี่ยก็ได้บอกเป็นนัยว่าคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของเขาน่าจะเป็นกุนเทอร์แชมป์โลกคนปัจจุบัน หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยได้ปะทะคารมกันในงาน Bad Blood เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ โกเบิร์กบอกว่านี่คือข้อตกลงจากผู้บริหาร สาม คนได้แก่นิกคาว คริสเลเจนเทล พอลเลเวกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโกเบิร์กจะมีแมตช์ retire ผมคิดว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ ในงาน Bad Blood นะครับโกเบิร์กเนี่ยได้ข้ามรั้วมาเผชิญหน้ากับกุนเทอร์แบบตัวต่อตัว หลังจากที่กุนเทอร์พูดจาดูถูกโกเบิร์กต่อหน้าแฟนๆ ในขณะที่โกเบิร์กเนี่ยมาชมการแข่งขันพร้อมกับครอบครัวของเขา แม้ว่าในเวลานั้นเนี่ยโกเบิร์กจะถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกันไม่ให้เกิดการปะทะกัน แต่แฟนๆ หลายคนสงสัยว่าการเผชิญหน้านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการปูไปสู่การต่อสู้ในอนาคต ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่ามันดีแหละที่มันจะมีการปล้ำ retire ให้โกเบิร์กนะฮะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละไม่คาดหวังไม่ผิดหวังทุกคน คือเราไม่ได้คาดหวังว่าแมตช์ระหว่างโกเบิร์กกับกุนเทอร์มันจะเป็นแมตช์ที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะด้วยฝีมือและสภาพร่างกายของโกเบิร์กเราไม่คิดว่ามันจะทำแมตช์ออกมาได้ดี ในขณะเดียวกันครับกุนเทอร์เองก็อาจจะช่วยได้ด้วยสไตล์การปล้ำของเขาที่ไม่หวือหวาหรือว่ารวดเร็วมาก แต่นั่นแหละคือประเด็นครับถ้ามันเป็นการปล้ำในสไตล์ของกุนเทอร์ล้วนๆแมตช์มันก็จะเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างชวนง่วงมากๆแน่นอนเพราะมันจะช้าตบกันไปมาแล้วก็แลกท่ากันนิดหน่อยก่อนที่มันจะจบไป ข่าวต่อมาครับโลแกนพอลอยากจับทีมกับโดมินิก โลแกนพอลนะครับซึ่งเป็นที่ไม่ชอบของแฟนๆ wwe ได้เสนอไอเดียที่จะร่วมทีมกับตัวร้ายที่คนเกลียดอีกคนนึงซึ่งอาจทำให้เขาเนี่ยถูกแฟนๆเกลียดชังมากขึ้น โลแกนพอลได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาชอบเป็น heel ใน wwe และในตอนล่าสุดของพอดแคสต์ Impaulsive เขาได้เผยว่าได้เสนอแนวคิดนี้เนี่ยต่อ Triple H แล้ว โดยเสนอว่าเขาเนี่ยอยากจะร่วมทีมกับโดมินิก มิสเตริโอนักมวยปล้ำหนุ่มจาก Judgment Day ลิฟมอร์แกนแชมป์โลกหญิงของ wwe นะครับได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการพอดแคสต์ของโลแกนพอลซึ่งโลแกนพอลได้พูดถึงความต้องการที่จะจับคู่กับโดมินิกนะฮะซึ่งอาจจะสร้างความเกลียดชังจากแฟนๆได้มากขึ้นเพราะทั้งเขาและโดมินิกต่างเป็นคนที่แฟนๆเนี่ยเกลียดอยู่แล้ว โลแกนพอลบอกว่าผมจะพูดตรงๆเลยนะผมเสนอไอเดียกับ Triple H เกี่ยวกับการให้ผมกับดอมเนี่ยจับคู่กันและดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ถูกปฏิเสธผมแค่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีที่ว่างสำหรับลีฟมอร์แกนในทีมนี้หรือเปล่าเพราะผมรู้สึกว่าเราเป็นสองตัวร้ายที่ใหญ่ที่สุดใน wwe และผมคิดว่าเราน่าจะสร้างผลงานได้ดีและที่สำคัญที่สุดผมชอบเวลาที่อยู่กับเขานอกกล้องเราสามารถไปเที่ยวด้วยกันได้เขาเป็นคนที่เจ๋งมากดังนั้นถ้าเรามีเคมีที่เข้ากันทั้งในจอและนอกจอผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มีศักยภาพโลแกนพอลเนี่ยเคยเปิดเผยว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับโดมินิกนะครับและยังบอกด้วยว่าอยากคว้าแชมป์แท็กทีมร่วมกับโดมินิกอีกด้วยโลแกนพอลและโดมินิกเนี่ยขึ้นเวทีเดียวกันมาก่อนในงาน WrestleMania สามสิบแปด นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโลแกนพอลจับคู่กับ The Miz เพื่อเผชิญหน้ากับโดมินิก มิสเตริโอแล้วก็เรย์ มิสเตริโอ ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะทุกคน ต้องบอกว่าถึงแม้โดมินิกจะถูกเกลียดชังแค่ไหนนะครับ แต่เขาก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้สักเท่าไหร่ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่งานที่ตัวร้ายจะต้องทำนั่นแหละ แต่ถ้ามันมีโลแกนพอลที่จะสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้ แต่คนดูก็ยังเกลียดเขาเหมือนเดิม ผมว่าถ้าทั้งสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าหมั่นไส้อย่างมากเพิ่มขึ้น และคุณภาพของแมตช์ทั้งโดมินิกและโลแกนพอลมันอาจจะน่าสนใจมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ข่าวต่อมาครับ Street Profits พูดถึงความเครียดในการทำงาน เกือบ สี่ ปีแล้วนะครับที่ The Street Profits เนี่ยไม่ได้ถือแชมป์แท็กทีมใดๆใน wwe และแม้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสเข้าใกล้แชมป์หลายครั้ง แต่มอนเทสฟอร์ดก็ยอมรับว่ามีอุปสรรคหนึ่งที่ขวางทางพวกเขาอยู่ตลอด นั่นก็คือ The Bloodline นะครับ ในการสัมภาษณ์ล่าสุดมอนเทสฟอร์ดได้พูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกหงุดหงิดที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้ และพูดถึงความท้าทายที่เขาต้องเผชิญในการแข่งขันกับกลุ่ม Bloodline ซึ่งมีอิทธิพลมากใน wwe และบอกว่ามันเป็นเรื่องยากในการเอาชนะพวกเขาในการแข่งขันเพื่อชิงแชมป์แท็กทีมในขณะเดียวกันครับ พวกเขาเองก็ยังมุ่งมั่นที่จะกลับมาคว้าแชมป์แท็กทีมให้ได้ มอนเทสฟอร์ดบอกว่า ผมรู้สึกว่าผมคือสุดยอดนักกีฬาในวงการมวยปล้ำอาชีพ ผมรู้สึกว่าผมคือสุดยอดนักแสดงในวงการมวยปล้ำอาชีพ ผมรู้สึกว่าผมคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ความมั่นใจของผมเนี่ยอยู่ในระดับสูงสุด ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเดียวที่ต่อสู้กับ Bloodline ในทุกเวอร์ชัน และต่อสู้อย่างต่อเนื่องมาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ผมคือคนที่ทำมัน ผมคือคนที่พยายามต่อสู้ ผม ดอว์กิน และเควินโอเว่น คุณก็เห็นแล้วว่าเควินโอเว่นเนี่ยเป็นยังไงเมื่อเร็วๆนี้ เขารู้สึกหงุดหงิด และผมรู้สึกว่าผมกำลังจะเป็นแบบเดียวกัน ผมต้องจัดการ Bloodline อีกกี่ครั้ง ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เราเข้าใกล้แชมป์แท็กทีม Bloodline ก็จะปรากฏตัวขึ้น มอนเทสฟอร์ดนะครับยังพูดถึงความรู้สึกหงุดหงิดที่เพิ่มขึ้นของเขาใน wwe แม้เขาจะซาบซึ้งกับโอกาสในการทำสิ่งที่เขารักเพื่อหารายได้ แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวเองและคู่หูอย่างแองเจโล ดอว์กินเนี่ยมักจะไม่ได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นแท็กทีมที่ดีที่สุด มอนเทสฟอร์ดบอกว่าเขาและดอว์กินเนี่ยมีความสามารถและควรได้รับการยอมรับมากกว่านี้ ในฐานะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดใน wwe โดยพวกเขาพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในสนาม แต่ก็ยังคงรู้สึกว่าไม่มีใครพูดถึงเขาในบริบทนั้น มอนเทสฟอร์ดบอกต่ออีกว่า ถ้าผมมานั่งที่นี่แล้วบอกว่าสบายดี นั่นก็จะเป็นการโกหก ถ้าคุณไม่มีอะไรที่จะแสดงถึงคุณค่า มันก็ทำให้คุณเป็นคนไร้ค่า และนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่ในบทสนทนา คุณไม่ได้อยู่ในโฆษณา ไม่ได้อยู่ในบิลบอร์ด คุณแค่มีอยู่เฉยๆ และสำหรับผม นั่นทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ ในด้านของแองเจโล ดอว์กินนะฮะ ก็ได้แสดงความรู้สึกผ่าน X ว่าเบื่อที่ไม่ได้รับความเคารพ อย่างไรก็ตามนะครับ ในวงการมวยปล้ำอาชีพเนี่ย การแสดงความไม่พอใจแบบนี้ในที่สาธารณะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวหรือแผนการ โดยอาจจะเป็นการเกริ่นนำไปถึงการเปลี่ยนตัวละครหรือการแยกกลุ่มก็เป็นไปได้ ในเรื่องนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าการผลักดันนักมวยปล้ำคนหนึ่งเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องแยกพวกเขาออกจากกันก็ได้ อยากผลักดันคนไหนก็ผลักดันไปเลยครับ อีกคนนึงถ้ายังไม่มีอะไรให้ผลักดันก็แค่ถอยออกไปก่อน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไร มันสามารถเข้ามาช่วยออกมาดูแลหรือให้กำลังใจกันได้ ส่วนในด้านของการเป็นแท็กทีมครับ ก็ต้องยอมรับว่าการที่ Street Profits ไม่ได้รับความสำคัญเลยเนี่ย มันก็ดูจะเสียของจริงๆ เพราะทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่ขึ้นปล้ำเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อนั้น พวกเขาสามารถแบกโชว์ทั้งโชว์ได้ด้วยการปล้ำเพียงครั้งเดียว แถมไม่จำเป็นจะต้องมี story อะไรมากมายด้วยซ้ำ การปล้ำของพวกเขาเนี่ยมันยกระดับความสนุกของโชว์ได้เป็นอย่างมาก และมันน่าเสียใจที่ wwe ก็ดันเอาแชมป์โลกไปโยนให้ทาง Motor City Machine Gun มากกว่าทีมนี้ แน่นอนว่า Motor City เนี่ยไม่ใช่ทีมที่แย่อะไรนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นจะต้องได้แชมป์เร็วขนาดนี้ไหม มันก็ไม่จำเป็นนะ แถม Street Profits เนี่ยก็เป็นทีมที่สู้กับ Bloodline มาอย่างยาวนาน ทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่ การได้แชมป์จาก Bloodline สักครั้งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเขาเหมือนกัน การถูกมองข้ามในลักษณะนี้เนี่ยมันก็น่าน้อยใจอยู่แหละ ถึงจะบอกว่ามวยปล้ำมันเป็นแค่บทที่เขียนขึ้นมา แต่คนที่ทำงานหนักก็สมควรที่จะได้รับการยกย่องอย่างที่พวกเขาสมควรจะได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ